พันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้อนุมัติให้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วย เข้าจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ร่วมกับประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ครบรอบ หกสิบเจ็ด พรรษา ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อราษฎรและประเทศชาติโดยได้เข้าดำเนินการขนย้ายท่อนไม้และทำความสะอาด ปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ บริเวณพื้นที่ภายในวัดประชาชุมพลพัฒนาราม ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมืองอุดรธานี ต่อจากนั้นค่ะ ได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้า ออกให้บริการทางการแพทย์ พร้อมแจกยาและเวชภัณฑ์ รวมถึงการตรวจและรักษาอาการเจ็บป่วยในเบื้องต้นให้กับประชาชน ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยในพื้นที่ บ้านหนองใหญ่ ตำบลบ้านจันทร์ และในวันเดียวกันนี้นะคะ กรมทหารราบที่ สิบสาม ได้จัดกำลังพลจิตอาสาชุด Army Delivery ดำเนินการนำข้าวกล่องออกแจกจ่ายให้กับผู้สูงอายุ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ชุมชนรอบค่ายค่ะ ซึ่งหน่วยได้ดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จากการที่กรมทหารราบที่ สิบสาม ได้ลงพื้นที่ดำเนินการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ สร้างความประทับใจและความรู้สึกปลาบปลื้มยินดีให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก พร้อมทั้งได้กล่าวขอบคุณกรมทหารราบที่ สิบสาม ที่ได้จัดกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ต่อส่วนรวมในครั้งนี้ค่ะ